ชุดใหญ่ไหม มีอะไรบ้าง สวิตช์กุญแจ มีสวิตช์กุญแจ แล้วก็มีฝาถังน้ำมันแล้วก็มี กุญแจใต้เบาะ <coughs> วันนี้นะครับเราจะมารีวิวการติดตั้ง สวิตช์กุญแจฝาถังน้ำมันแล้วก็ <coughs> กุญแจเบาะนะครับของเจ้า CBR 250 นะครับ ใส่เลยช่างเอสถอดนั้นมาคืนลูก ถอดนี้มา ไม่น่าเลยเนาะเอสเนาะ200เนาะเอสเนาะ
เดี๋ยวตัง200ปี
ถัง200ฟรีๆป่ะ ช่างทีนอันดับแรกใส่สวิตช์กุญแจก่อนช่าง เอสเอามันใหม่ไปใส่เลย ของเก่าเอามาให้ลูกพี่ กุญแจมันด้วย
เตรียม
ใส่เลยนะครับ
เที่ยงอยู่ไหน
กุญแจเบาะเอ้ยกุญแจเอ้ยฝาถังกุญแจเบาะ แล้วก็กุญแจนะครับสวิตช์กุญแจนะครับ3อย่างนะครับมารวมกันนะครับเป็นแท้ชุดใหญ่เลยนะครับ 4,000 กว่านะครับชุดนี้ งานเข้าเลยนะครับเกือบอ้วกนะครับ หมดเลยช่างเอส เอาหมดเลย นายมาถอดนี้ดูหม้อน้ำหน่อยเร็ว แกะนี่มาแค่คุ้งแฉกนะ ดูหม้อน้ำให้หน่อย เฮ้ย เลย มาเอามาเติมเร็วไม่มีเลยแห้งหมดเลย หมดเลย
เราไม่ อร่อยผล
น้ำมันเครื่องเก่ามันเหลือเยอะไหมนาย ดึงออกมา โอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับ